เข้าไปเข้าไปให้ได้อืมเข้าไปหากันเนี่ยไปเป็นเพื่อนกันเลยท่้สวัสดีน้องๆทุกคนเชิงติดตามทางยูทูบคุณคุณดาซึ่งวันนี้เนาะอันจะออกมาว่าเลยนะทุกคนมีคนถามเข้ามาลาเป็นอย่างคือบุลงคิมเนี่ยหาแดกเหมยเฮ้อเนี่ยๆก็อยากบอกว่าเออนั่นแหละมันแบบฟ้าเนี่ยตรงนี้มันมันติดอยู่ที่นี่ นะมันติดอยู่ที่แบบว่ามันเหีนยนอยู่กาจิฟุง,งานอีกแล้วก็เลยบูมีเวลาลงให้ทุกคนเนาะอันนี้ก็จะหอดเดือนหอดปีได้ชิฮาปีจอสามละเอาได้เข้าประเด็นกันเลยวันนี้เรามาตอบเมนับเป็นอย่างคือบุรินเนาะอ่าอาจะมาบอกประเด็นนี้เลยว่าอยากจะขอพักก่อนเนาทางยูทูบเนาะมึงจนไหฟ์ประหักมนาะอุ๊ยมให้กาบทุกคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันในยนะูทูบแล้วมันก็หลายปีมาแล้วเนาะ ซึ่งตอนนั้นก็มวลมาสมัยที่เขายังดินเกียนุ่มกันอยู่เนาะเออแมนอยู่เนาะแต่มือน,นี้ก็เลยอยากมาผักก่อนทุกคนนะผักไปก่นอนเนาะเฮียนจบก่อนจังหวะกันใหมเนาะแต่ว่าเฮียนไปนําเห็ดไปนําเป็นอย่างคือบ,บุได้บุซิวาเนาะเป็นอย่งคือบุเห็ดพร้อมๆกันซึ่งแบบนี้เลยเดี๋ยเนาะมือหนึ่งนเ,าเนาะไปเยียนไปเฮียนนึเนาะไปเฮียนมาเนาะเฮียนมาตันแรงมาไปเวียกไปเวียกซืรมมันก็เลยเบิดมือเลยบุมีอย่างทายถ้าจะ่ายก็ทายเห็ดเวียกันบอก มันกับโบแมนแล้วทรงทางเขาเป็นทรงทางกรีปคอนตินมันบอกพิงแต่ว่ามันเป็นอันทายเป็นเหนียวโบมีคนเข้ามาบึงคือเก่ามันบอกส่วนใหญ่คนสนใจในทรงนี้ก็คือเกมอย่างเดียวเนาะซึ่งใครอยากขินหน้าไอหรือว่าอยากติดตามไอแต่ละมือแต่ละวันเลยอยากขินเลยไอแนนำสองทงทางนี้ทุกคนติดตามไอไดไอลงคิปถุกมือเนาะติดต่อ ไปเป็นเพื่อนกันเลยทุกคนเอาหากลินไม่เนาะทุกคนฟากนี่เด้อไผหักไผมักกับฟากแห่นไหมะมีคำคมให้ยิ้มได้เออนั่นแหละไปจากมาบอกทุกคนว่าไอ้โหปะไอ้ก่อนเนาะทูทูเนาะไอ้หาถึกลบชั่วโมงเห็น huh. บ่ไอ้จีฮอดสี่พันสุโมงแล้วแต่ว่ามันถึกลบไปเหลือแต่สองพันสุโมงยังพอดสี่พันสุโมงเลยตอนนี้เอาแปลมาถึกลบท่อทุกคนเห็นมาหลายปีแล้ว เนาะทอเลยตอนเตาว่าก็สู้อยู่เจเกันซิมาสู้อยู่เนาะอืมนั่น,นแหละก็อยากฝากทุกคนอย่งหกักทุกคนที่อยู่ใน, YouTube นยูทูปเนาะอย่าฟาวปากกันไปใส่ปากอันไว้ก่อนอยู่นี่เนาะเดี๋ยวเขาจะกลับมาเฮ็ดคอนเทนต์ให้ทุกคนเมือเก่าแล้วแต่ว่าตอนนี้ขอพักก่อนเนาะยังเฮียนอยู่ให้ทุกคนเข้าใจเนืนั้นเด้อน้องๆคือกันถ้าใครสนใจนี่กรติดต่อให้ทางนี้ก็ได้ไอลงคลิปชูมือตัวนี้นะเนาะนั่นแหาะทาง ติ๊กต็อกโอเคบอแล้วเจอกันทางนั้นแล้วก็มินเนวรมาจากใสเด้อ,อเดี๋ยวอาจจะขึ้นเดี๋ยวชิดันซองสวยเออซองไอ้กบดัองอชิดันสวยคือกันโอเคแล้วเจอกันกันในคลิปหน้าจะมาเมือเ่อใดก็บุฟุงเราจะแจ้งมาอีกทีหนึ่งเ okay, นาะโอเคเนาะทปนี้ไปก่อนไอก้กระปกบอกเขามีาว่าคิดฮอดกันก็จะลืมไปหาติ๊กต็อกนี่ติ๊กต็อกเข้าไปเข้าไปให้ได้อืมเข้าไปหาก,กันเนี่ยไปพเพื่อนกันในทางติ๊กต็อก แล้วเหาเจอกันทุกคนไอ้เบิ้งมาผู้ติด,ดตามทุกคนน่าจะหลายคนไอ้แหละไอ้หกร้อยเด้อ <c oughs> นั่นแหละเอาไปอวดกันเนี่ยแล้วเจอกันติดต่อติดตามกันนเด้ออย่าลืมได้ไม่ได้